ว่าแก้ว เราว่าขี้คลานนี้เราอยู่ของมันเปลือง ว่าอย่าไปจาก โชคเลย ไม่งั้นพอหมดมวน หมดมวน เจอไม่อ่อนเจอ ไม่งั้นกูตื้อ เราว่าตั้งว่าแต่ว่าถึงว่าแรกนู่นแหละ อย่าไปจาก อย่าเข้า เราว่าก็มาเจอไม่ แต่ว่ากูสูบติดนั่น โชคเลย แต่ว่าเจอไม่เจอ เอาแต่ว่าไม่เลยอย่างนั้น เหล้าจริงนึง เรากินเพแล้ว เราเมาทุกวัน ไม่โก้งกิน อาแจ้งทิพย์กิน เหล้าขาวกิน แต่เราไม่เจอ แต่เพื่อนฉัดกองลุยไว้เพื่ออะไร ไอ้นั้นเราไม่ถือ ไอ้เพื่อนฉัดนี่ เราถือว่าเราก็ดังเหมือนกัน เพื่อนฉัดแล้วดังหรือ อะไรมึงไม่เห็นบอลโลก เบอร์ก็ฉัดกันอีแล้ว เบอร์มันดังอีแล้ว โอ้ จริง กูเชื่อแกบาทหลวง มึงอุทิศตัวเป็นลูกบอลแกแล้ว ใช่ไหมล่ะ ใช่กัดตีนเรา โอ้ จริง บ่ได้ฉัดมึงกำกัดตีนเขานะ แล้วมึงอาจเจ็บไหม อาจเจ็บมั่งธรรมดา ไม่ใช่เจ็บเขาเจ็บเราเกี่ยวอะไรจริง ว่ามันเวรกับคนบ้านี่พอเดียว กูนี่ก็สงสัยว่าคนที่หน้าเหมือนกูเซิบๆ ชาติมาไม่พึด คนที่หน้าเหมือนผมเหมือนพี่เท่งนี่แสดงว่าไม่มีหรอก มาไม่หรอก แต่ว่าถึงว่าคนว่าหน้า โอ้ ว่าหน้าเหมือนผมว่าลุย อ๋อ แสดงว่าคนที่หน้าตาเหมือนพี่ทองนั้นมีอะ มีครับ อันน้องว่าแกล้งว่าถึงว่าแลเวลาวันว่าแต่ว่าเสาร์ วันเสาร์นี้คุณจะได้เห็นคนที่หน้าตาเหมือนพี่ทองเลย เราว่าครับ ที่ไหนเลยครับ แต่ว่าเจ็ดว่าสี่ ว่าก่อนว่าถึงว่าเจิด ใกล้จะเหมือนมึงอยู่วันเจ็ดสี่ก่อนเจิดอะ เราว่าพี่แซมพี่ไรมั่งมึง ว่า โอ้โห แต่พี่แซมพี่ไรเหมือนเขากันจะด้วย ก็เลยว่าทรงว่าผมดิ คืนเที่ยวะ เย็ดแม่มทรงผมมึงมันของพี่แซม มันมีบูดด้วย มันมีแต่ก็ตุ่มไว้หมาแดกกัน เอาว่าเย็ด เอาว่าเย็ด เอาว่าเย็ดแม่มึงเลย ไอ้ยะ กูต่อเรื่องคนดังอังด่าแม่นี่มันทำหลายที ว่าเย็ด ว่าเย็ด ว่าเย็ดแม่มึงเลย หันหัวถึงหัวกับหัวกับเรา พอจ้ะ คุยวัดเล่นๆ กับเรา อย่าแต่ปรามนะ เรื่องวัดนั้นกูไม่ยอมนะ วันนี้ผมถามว่า พี่ทองนี่หิวหรือยังเลยครับ หิวอะไรไม่ทราบครับ หิวข้าว เลยข้าวเอามาแต่ไหน แต่ไหนหิว เมื่อกินก็มาอยู่นี่ ก็ถามว่ามึงอยากข้าวแล้วไหม อ๋อ เราว่าอยาก เราว่าอยากแล้ว อ๋อ การนั้นเลยแต่น้องผมถาม พี่แซม ขอบคุณมาก ดีใจว่าเขาเรียกพี่แซมมัน แซมมันเรียกแม่หน้ามันเป็ดว่าอยู่ คนผีได้หน้าคล้ายๆ เป็ดว่าตายโหง มาคล้ายๆ ไหม ใจจะไม่คล้ายๆ เหมือนหัวเหมือนเลยนี่ จริง กูว่าแม่มึงน่าได้กับเป็ด กูก็นึกอยู่ แม่แกน่าแต่งงานกับเป็ดกับเลยจริงเนาะ เอ้ย เฮ้ย อะไร กูเบื่อนักหน้าเลย กูต้องมุกแล้ว ใช่ต้องไม่ได้ ซิ่วไปเห็นไหม อ๋อ จะบวชซิ่วไปแล้ว ไม่เจอยามาใจเดียวมั้ง ซิ่วจังเตี้ย อยากผมน้อยๆ แต่เท่าถ้วยแกงนั่น ไม่รู้ใจยาไรเลย กูใจทิ้งกูบูต้าแล้ว ใช้ที่ไหนได้ก็คูโบต้า กูเห็นก็ประกาศ เป็นสิ่วเป็นฝ้าใช้คูโบต้าสีข้า เราบ่ได้ละ พันพรือแล้วคูโบต้าได้แก่ชื่อไว้พันแต่ก็ว่า จับเนียบก็พุทเตเนบกองทัพบูเฮาเนี่ย หานเบิ่มปูนหลอนกันแล้ว อ๋อ ไม่รู้ เย็ดแม่มใช่เจ้าเว้าแล้ว หัว กวางกับพริกตั้งอยู่ไอ้หรือวะ เราไม่รู้ลายอุบาทว์ กูแลหน้ามันหนังถมก็เบอร์แล้ว เฮ้ พี่บ่าวเว้ย หนังถมมัน อะไรตามใจเคย เขาตักอากูนึกว่าหนังถมเวแล้ว แต่ก็วันบายไปแล้ว เพื่อนเราวัน บายเรือทำงานธนาคารแล้ว หนังถมมึง อาการทำงานธนาคารแล้ว เดือน 80,000 โอ้ รวยแล้ว เพื่อนเรากัน รวย มันทำตำแหน่งไหน ผู้จัดการน่ะ ไม่ เห็นเดือนหนึ่งตั้ง 80,000 มันทำไรได้ ทำได้แหละ ถือว่าประเทศไทยนี้ไม่มีใครที่หน้าเหมือนกูกับหน้าเหมือนหนังถม งานธนาคารที่เขาจ้างกันตำแหน่งนั้น นั่นคือเราสองคนเท่านั้น คนอื่นไม่มีสิทธิ์อาจจะทำได้ ทำไมไร เป็นไงไร เราเป็นครุฑหน้าธนาคารเลย เออ จริง กูเชื่อแล้วแต่วันนั้น หนังถมจะทำไมเอิ้น เราจะขึ้นพึ่งปีกทำครุฑอยู่หน้าธนาคาร จ้างได้ เพราะหน้าเหมือนกัน ซึ้งไหม ไอ้ว่าล่ะ ซึ้งไหม จึ้ง จึ้งจังหู้แล้วกูแก่ควันเลยนี่ <laughs> ลองแล แต่พี่บ่าวกูเล่นหนังอยู่ในงานดู ออกมาตีไปเบลอเบลอก็ แล้วยอดทองครับ ผมบอกยอดทองจริงๆ ว่าวันนี้เนี่ย เรามา 2 ปีแล้วเงินที่จะซื้อข้าวนี่ไม่มีแล้วแหละครับ มีแค่ 50 บาทเท่านี้ ก็ยังหาว่า 10 กว่าบาทแล้ว ใช่ หมด 50 บาทนี่เรากินไรล่ะ หาวิธีให้เงินจ่ายกันบ้างที่ พี่ทองคิดไงดีเนี่ย อ๋อ เรื่องแรกกับเรื่องเงิน มันไม่รู้เรื่องแรกหรือเงินนี่ใครมีให้กันไม่ทำไร เดี๋ยวก็บรำดินรนจ้างสิบล้อเป็นกุ้งๆ กัน เดี๋ยวก็จ้างแทรกเตอร์ จ้างแมคโคร ทำบ่อกุ้งก็ปรารถนาได้เงินทั้งปี ตัวก็บางโอกาสก็ทำแล้วฉิบหายก็ยังไหนนี่เราไม่ทำเลย นั่นมันนี่ได้มาหรือเงินนั่นกูถามแหละมึงดิ เราก็เลย เราใกล้มันนี่ไง อ๋อ มีของแลกเปลี่ยนเว้ย วิธีที่จะหาเงินยอดทองพอที่จะรู้ไหมครับ โอ้ บายบายครับ ผมหาเงินนี่ไม่แน่ แต่เรื่องหาเรื่องนี่ผมหาจังนะ ถ้าจะไปไหนแล้ว ผมหาเรื่องจนเผื่อในท็อปเยอะแล้ว แต่เรื่องหาเงินนี่ไม่รู้ได้ไม่ได้ แล้วมึงอีทำเอาพรือละเงินนั่นก็มีให้อะ เราหาวิธีเราร้องเพลง ร้องเพลงก็ยี่เกก็ได้ ยี่เกก็ติดโยคนนะโย อย่างหน้าหล่อๆ เหมือนกู ถ้าได้แสดงยี่เกแล้ว โอ้ แม่ยกเบิ้ลเรือ อะเต้ย เป็นแนวบายบาย เสียงกูดีอ่ะ <laughs> กูบอกไอ้ เดี๋ยวเสียงกูว่าเหลือในแลนี่ ยี่เกแพ้กูเพ่ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ไอ้เออ ไอ้เออ นั่นใจเราไอ้เออ อันหน้าซิกกูแล ลูกเล่นกูแล นะ พระเอกนี่แล้วก็ มากกว่าผมร้องก่อนสักหน่อย งานของเรา ถึงเสียงผมไม่อร่อย ฟังกันสักหน่อยเถิดนะท่านจ๋า ผมเป็นพระเอกชื่อดัง ถ้าหากคุณควังทององค์ ผมชื่อนายสมประสงค์ ประชารู้จักทั่วหน้า เมื่อก่อนบอลาจำได้ พระเอกเกือบตายเรียกว่า แต้ว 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 ปั๊ม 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 ไอ้เจ้า แหม มึงปั๊มรถแล้วมันพรือ มึงปั๊มไม่เตะให้เพื่อนกันเหล่านู่น เจ๊งอุบาทว์ เจ๊งตั้งบ้านหนุ่งหยัดแม่ แซบแล้วเนี่ย เลือดเลย เลือดออกอ่ะ เลือดออกจริงไง เรียบร้อยแล้ว ยอดทองนี่เสียงดีนี่ครับ คืนวันจันทร์ครับ อ๋อเหรอ ครับ คืนวันจันทร์เสียงดีพี่ <laughs> เป็นหนังตะลุงกับเสียงดีคืนวันจันทร์ <laughs> อ๋อเหรอครับ แสดงลิเกได้ โอ้ สบายมาก ลำตัดได้ หมอลำได้ อ๋อ ลำตัดก็ได้ โอ้ สบาย ตุ้มผ้าใบเซ เงย นั่นรวมได้มั่งจริง ลูกว่าผ้า มึงลองกันเลยดิ ตั้งปลอกเขากันตะ โอ้ย อยากดีแหม เมื่อเราข้าวไปมาเด้อ อ๋อ ไม่ใช่ แล้วเพื่อกันใส่เบี้ยลงมั่ง ถ้ากันเรือปาที่ว่าปลอกรีบ โอละเอ โอละจ้า นานๆ จะมาที เอ้ย นานๆ จะมาที เสียงเขาเพราะดี เพราะเขามีรำมะนาเปปา โอละเอ โอละจ้า นานๆ จะมาที เอ้ย ออกสำเนียงเสียงร้องจากยอดทอง ลำตัดนะ ควังเถิดนะ ควังกันให้ถนัด คืนนี้ยอดทองก็ถึงมา เงินใช้จ่ายซื้อกับข้าวมันแสนที่จะเศร้าจะหมอง จำเป็นแล้วจะต้องขอพี่น้องบันทีบรรดาที่ได้มา มึงขอที่หน้าโรงหนัง กูบอกว่าขอไม่ได้ เพราะประชาชนเขาดูหนังฉายกันค่ำคืนนี้ก็ละว่า จะไปทางไหนกันดี ราชธานีดีไหม อาโกนี่จะอยู่หรือไม่ เราจะขอเงินขอข้าวขอปลา ก็มีแต่รองเท้าดอกนะ ไอ้เท้าชื่อยอดทอง ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วน้อง ยอดทองหยิบเรือพา ถ้านายห้างมองเห็นมึงจำเป็นที่จะต้องตาย มาขอเฉยๆ แกก็ไม่ให้ เพราะแกลงทุนซื้อมา ไปห้างราชธานี ของดีก็คือรองเท้า อีกอย่างหลายอย่าง อีกหลายอย่างที่คลุกเคล้าของดีเอ๋ยก็มีมา ตลอดเทปมิวสิกก็ได้จัดไว้อย่างเรียบร้อย ราคามีอยู่ไม่น้อยที่ทางร้านได้จัดมา มีเพลงบอกดอกสร้อยจังอร่อยชัดเจน และนอกจากนั้นหนังตะลุงดีเด่นคือหนังปฐมก็มีมา เพราะหนังปฐมลูกหมีแสดงดีไม่ใช่น้อย มันแขวนทั้งสายสร้อยทั้งสายมือมันก็พา และนอกจากนั้นโนราหนูเขียน รำวนเวียนทุกๆ จังหวัด ประชาชนแน่นขนัด แกช่างดีแล้วก็โสภา จะดูสำเนียงเสียงแจ๋วเอิงเอย เมื่อฟังแล้วไปทั่วถิ่นเหมือนกับเพลงบอก สุรินทร์ที่เปิดกันก็ละว่าเปภา โอละเฮโอละชา โอละเฮโอละชา เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว อะไรอะ ได้แล้ว ได้แล้ว อะไรอะ เอาเกือกของผมนั่นน่ะ อ๋อ ของเติ้นเลย เพราะนึกว่าเติ้นไม่เอาแล้ว เห็นยืนเหยียบอยู่ อ๋อ เฮ้ย เต็มกวนตา ครูบอกเกือกเต็มตีนน้องดมมาว่า เพราะนึกว่าแกไม่เอาแล้ว เห็นยืนเหยียบอยู่ เกือกแล้วก็ยืนตูนอยู่หลายบาทลวก <laughs> นึกว่ากูจองป่าไม้แล้วกู อ่ะ เวนกูก็ให้บาทกดนี่พอเยอะ วันนี้คิดอย่างนี้ดีกว่า ยอดทองไปซื้อข้าวในตลาดดีกว่า นี่ 50 บาท สุดท้ายนี้ ให้ทองไปซื้อข้าวในหลาดเนาะ ใช่ ผมไม่โทรไปครับ ทำไมล่ะครับ รถที่ชน รถมาอีกแล้วเสียวันนี้ แต่ทองจะต้องไปนั่นแหละ ผมไม่โทรไป ใครจะไม่โทรไป เด็กล้อมแลตายโหง อันแรกว่าแต่ว่ายืนอยู่ติดหน้าหลาด เด็กมันล้อมแลกลุ่ม นึกว่าพี่แท้มาบ้า เราไม่ใช่ดอกไม้ริมทางอะ เด็ดดุม เด็กสาวๆ เด็กดุมเล่นวะ ไอ้บาทหลวก นึกว่าเราไม่ใช่ไม้ฟืนไว้ทำน้ำเปล่าปี้ว่าแบบนั้น แหลงเปรียบเทียบเพื่อนไม่โสภาเลย แม่มาโยกก้าวกับรางรถไฟ แหม ปนรุ่นแล้วไปเถอะ ที่เด็กสาวๆ มาล้อมแลมึงนั้นไม่แน่เว้ย 16 17 ยืนข้างกูอยู่กับลุย ตัวเองที่ 92 นู่น 90 หัวดำนู่น เหยียดแม่ไม่ไปจอดเคียงกับสปรินเตอร์ ไอ้ห่าคนรุ่นกันน่ะเลยไม่ลงกัน มาแน่ไหม นวดเบอร์ 10 ลงกันไปฮะ แล้วบองหลาเลยครับ ถ้ายอดทองไม่กล้าก็บองหลาไปซื้อเองไม่ได้เหรอ ผมกลัวครับ กลัวอะไรล่ะครับ กลัวตำรวจที่จับพร้าผม แล้วตั้งไว้ลงแลแล้ว ไม่ตั้งกล้องกูแล้ว ไอ้บองหลาก็ถือแต่พร้าไม่รวมถือไว้ควันก้อย กูไว้ที่เปล่าจังกูนี่ เร่งไป วัดเบียร์กูเร่งไปตาลาไป กูติดเปล่าจังไอ้โอ้ระเนาไป กูปอนไปบ้านนางวีราไปดู วีราน้อย วีราลูกทุ่งบันเทิง ที่ชนดู มันเถ้าแก่พร้าวดู รู้จักกันนังรา อ้าว เพื่อนกูเลย ว่าบอดีตายเลย แล้วผมก็สุภาพกราบลาเสียแล้วอาจารย์โอ้ วะ นั่น ข้าวสุภาย้อยวะ คราวเท่านั้น วีราเปรียบแล้ว ขณะนี้ลูกชายไม่บายใจ จะถามใครสักที เอ้ย พี่น้องโอ้ และหญิงชายโอ้ และแม่ป้าพ่อลุงโอ้ และอูเป็นช้างทองโอ้ หาย มันมาฟังกับอูเพื่อนในอุบาทนี่ใช่แล้วอันนี้ ก็ไม่เรียกหูเป็นช้างทอง ก็เรียกว่าหูเป็นหวัด ก็ได้ ผมไม่ชอบไปกลัวนายจับพร้า ผมก็อีจับพรือพร้า พร้ามันก็ขายในหลาด ลุยไซไม่ไปจับในร้านเนาะ ผมโตเปรียบเทียบกันไม่ได้ มึงไม่เห็นเบสมันก็จะหาบขายอยู่ต่างๆ หลาด ตำรวจร้อนจับเบสแต่ก็หาบขายอยู่ ก็อยู่เอามาเหน็บก็เลยได้ติดรางไอ้เบลอที่ แต่พร้ากูนี่มึงพร้าไม่ใช่พอดีพอร้ายอย่างนี้ พร้าไรเหมือนกัน ไอ้ตัวแหลมพร้าไม่พรือได้ดำมันดิ เย็ดแม่บึ้มไม้เถื่อนอย่างนี้มึงดูด้วยกันก็ นายโยมจับเปรย์ได้ไม้เถื่อนดำพร้ากำจับ ไม้เขี่ยปูนกำจับ น่าดูเลย ทำไมเนี่ยกูบอกมึงนะ รู้แล้วมีของผิดกฎหมายอยู่ที่ในตัวเลยเนี่ย รู้เบลอๆ จ้ะ ติดรางตายโหง นู่นพ่อกูถูกจับผักเสี้ยนผี ติดปี 6 อยู่นู่น ก็จับซอยผักเสี้ยนผี พอไปถึงโรงพักที่มันกลายเป็นกัญชาหมด พอถึงเนี่ย เต็มเวรพ่อเราขึ้นมา อาดีจนใจแต่ว่า ถูกเลย คนจนถูกจับผักเสี้ยนผีก็ว่ากัญชา คนรวยถูกจับผงขาวก็ว่าแป้งหมี่ โอ้ ซอยไม่มีความเป็นธรรมกันเลย เวรกูกับประเทศนี้ ผมมาโทรไปแบบ ไอ้เท่งกูอยู่แล้ว ตอนนั้นเท่งไปซื้อนะครับ ครับ 50 บาทนี่พอไหมพี่ พอครับ ไปก็หาราตานีมากันตะกี้เหลาได้อยู่เตี้ย เนี่ยซื้อไม้เหลือมาแล้วอันโบเรา ซื้อเหลือมาบูดไม่เรื่องอะไร คนขี้คนกูก็ซื้อมันพอดีแล้ว อีกินข้าวได้กัน แล้วแต่พี่เท่งถนัด ข้าวหมูแดงกู หรอยกู ไม่ใช่ผักผัดผักต้มไม่ได้ นี่ไปถึงมันกวานหมูแล้วก็ใส่เลย แล้วก็มาเลย น้องดมเอาข้าวได้ ถ้างั้นพี่เท่งข้าวหมูแดง ผมก็ข้าวหมูแดงนี่แหละครับ ข้าวหมูแดงสองแล้ว ไอ้ทอง เดี๋ยวกูคิด เราถึงว่าคิดก่อน มึงข้าวหมูแดง น้องดมข้าวหมูแดง ไอ้บองหลา กูก็ข้าวหมูแดงนั่นแหละ เผื่อจีนทำไม่ยาก กูนี่ใหญ่เหมือนเพื่อน แหวกแนวสักนิด เราถือว่าเราได้เคยมาหลาดนี่ ไอ้เอาข้าวแล้วก็สั่งแต่มันแช่อยู่พอเอ้ย มึงข้าวหมูแดง น้องดมข้าวหมูแดง ไอ้บองหลาข้าวหมูแดง กูข้าวหมูน้ำเงิน อ๋อ แล้วกูมาไทยในข้าวหมูน้ำเงินละนั่น มาไม่เล่า เอาข้าวหมูเขียวเลยใจพี่ คนเลยแหละกูเจ๊จ้ากูบอกเดี๋ยว เอาจ้ะ ตามใจเขาได้ แต่มึงซื้อให้พอกันนะ กูพออยู่แล้ว อย่าซื้อให้เหลือ ซื้อมาคนห่อ คนห่อ คนห่อ หนึ่งมึง สองน้องดม สามไอ้บองหลา ซื้อมาสักสามห่อไปนะ กูก็ตามเขาสั่งกันเลย เรียบร้อย เรียบร้อย เด็กป่านนี้คิดมาผิด แล้วคนกี่คนเลยครับยอดทอง สามครับ นับดูใหม่เลยครับ หนึ่งไอ้เท่งอะ สองน้องดมอะไร สามไอ้บองหลา แหละมันกี่คนนะ แต่จัดแต่ยืนคุมอยู่แต่หิ้วกริชอยู่หัวย้อยเลย โอ้ ตึง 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 ตึงน้อย ไอ้เท่ง ตึง ตึงมาเด้ ใช่แล้ว อะไรวะ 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 ใหญ่กรอบตี แล้วเบอร์มึงว่าครบแล้ว เบอร์มึงว่าสามห่อ แล้วกี่ห่อ อะไรเบอร์นี้ว่าสี่ มึงนับเลยที หนึ่งมึงอะ สอง น้องตัวมาจ้ามาบอกลาแล้ว เย็ดแม่มซื้อมาเท่าใด ที่ เฮ้ย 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 เย็ดแม่เตี้ยงกู ขากันกันแล้วกัน อ้างโตกับอ้างเล่น ขากันเลี่ยมชุบ เอ้า รออยู่ทางนี้ บอกลา ครับ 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 อยู่นี่ ข้าวพี่เท่ง แล้วข้าวได้แล้ว ยี่ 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 ก็บอกไปซื้อข้าวหลบมือเปล่า พาเบี้ยไปแล้ว จำบ้า จำบ้าได้แล้วเว้ย นั่นเด็กไรครับ ก็พี่ทองนี่ครับ ทองไหนแล้ว เป็นคือหลายๆ เท่งกูไม่ไกลนิดหลายใจดูแล วันนี้ใช่เครื่องจะรู้จ้าเด็กไปไม่ใช่นะ ทองไหนครับ พี่เท่งถามได้ก็พี่ทองเพื่อนเรานั่นแหละ เพื่อนเราไหน เมื่อจ้าเด็กแต่เช้ามึงมาขายหนุ่ยๆ ขายโต้เนาะ พี่เท่งโถไหนผมไม่เคยรู้จัก บ้าแล้ว บ้าแล้วหนึ่งคน ละบ้าแล้วสองคน สองคนขึ้นไปแล้ว ไอ้เท่งกัน น่าเสียดายเพื่อนเราบ้าเสียแล้วหนึ่งคนละ นุ่งผ้าถุงสีลาย นัวยืนบ้าอย่าเดิน นัวยืน นัวยืน เด็กไรเหรอ พี่ทองนี่พี่เท่งไม่รู้จักเหรอ ไม่ วะ อะไรวะ ลืมเราเสียแล้วหรือ ฮะ น้องนางบ้านนา ที่จากแกงหาสู่ฟ้าบางกอก น้องเอ๋ยพี่จะขอบอก อย่าหลงบางกอก จะลืมบ้านนา วะ ลืมทองเสียแล้วหรือ พรือแล้วเด็กมึงนี่ มันพรือลาวอะนี่ ไปเดี๋ยวลืมกูแล้ว น้ำปั่นพรือไอ้เพื่อน ไอ้ก้า ไอ้ก้าสิ อย่าบ้าเลย ตีบมือกันนะกับเรานะ กูเรากับเพื่อนไม่ได้ตี อย่ามาตำหนิกูกว่า เพราะกูไม่ได้ลืม กับกูนี่ อันนี้ว่า มึงลืมกูแล้วเท่ง ตายใหญ่เลย เตบ้า ไปน้องไปกินข้าวดีวะ แล้วกินที่ไหนเลยครับ ผมบอกพี่เท่งซื้อมากินที่ตรงนี้ แล้วซื้อมากินที่ไซนู่น น้องเพ็ญนภาหุงไว้แล้ว แล้วเพ็ญนภาที่เท่งพูดนั้นเพ็ญนภาไหนอะ เมียมึงเลย แล้วเมียใครเมียเท่ง อ๋อ บ้าแล้ว บ้าแล้ว เมียตายายไหนอะ น้องเพ็ญนภาแล้วไม่ใช่เมียมึง ผมไม่เคยมีเมีย เท่งก็รู้อยู่ ฮี่ เลยแต่เบลอตะ ฮี่ เลยแต่บ้าตะ บ้าแล้วจริงนะ แต่ของบ้าวะ เมียถามความ เมียความถามว่า ว่าโกจงไปไหน จอดรถคันใหญ่ ไปสุราษฎร์ดีวะ มุ่งตรงและไปส่งคนบ้าเพื่อนของเรา เขาบ้าเสียแล้ว รักแม่นอง รักแม่ครองจนประทาน ไหน อะไร ไร ร้อยกูนี่ ไอ้เท่งกูตาบ้าแล้วดูเลยตามเจ๊งกูตาหาย เสี่ยวกู พี่เท่งเอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้ว่าทอง ผมว่าบ้า บ้า ไหนเบียร์ ไหนเบียร์ ว่าแต่ว่าน้อง ว่าแต่ว่าดมไม้ไปแต่เช้า ว่าไปซื้อข้าวแต่มึงหลบมือ ว่าแต่ว่ามือเปล่ามา ไหนเบี้ยล่ะ โอ้ย อีดอนกู อีดอนกู ที่ตึงเอากันนั้น ไหน ไม่บาทเดียว มึงพาไปไหนอะ โอ้ย เปรตนี่ ยิ่งเติบยิ่งอายุมากไอ้ห่า โตก้อนกำนั่น ไอ้ทองแหลงมาปีนึงแล้ว กูมองเล่นมันแหลงโตกี่วันนี้เนี่ย เออ ยิ่งแก่ยิ่งอายุมาก ก็บอกให้ซื้อข้าวใช่ไหมเธอ ไหนอะ เย็ดแม่ เอาอย่าด่าแม่น้อง กูไม่ใช่เพื่อนลึงมึง วะ กูนี่ไม่ดีแล้วทองด่าทำไมอะ ไม่เรื่องกับผม แต่คนอื่นอย่าโดทำเหมือนผมนะ อย่าด่าไอ้เท่งนะ ไอ้เท่งตอบเออ แต่กับผม อามานาโซไม่เลย อะไรวะน้องโดม ไอ้บอกลา ไอ้เราว่ากูเห็นไหม ไอ้เห็นว่ากูด่า มึงยังจะด่ากันนั่น ไอ้เท่งมันตอบว่าเออ แต่กับกูอามานาโซตอบไปเลย เพราะมันติดเบี้ยค่าลูกหมูกูอยู่ ว่า จริง มันไม่เคยอ่านตั้งแต่แรกเลย ไหนเบี้ย เย็ดแม่ กูให้ไปซื้อข้าวหลบมือเปล่ามา บ้าแล้วมึง บ้าแล้วจริงเออ บ้าแล้วจริงเออ บ้าแล้ว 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 เฮ้ย เย็ดแม่บ้าแล้ว เย็ดแม่บ้าแล้ว กับกูบ้าแล้ว อ่านกับกู เราแหลงแล้วว่าอย่าด่าแม่ กูไม่ใช่เพื่อนลึงมาละ อ่านกับเรา แล้วตบหน้าพี่ทองทำไมถึง แล้วมันด่าบทซอย ก็เรื่องจริง พี่เท่งไม่ซื้อข้าวมาเนี่ย ผมบอกแล้วว่าซื้อมา ทำไมพี่เท่งไม่ซื้อ แล้วซื้อมาไซ ก็บ้าไปแล้ว แล้วสู้กูเย็ดแม่กันนั้น พี่เท่งด่าใครอะ ด่ามึงนั่นแหละ เอ้ย เอ้ย บอกลา เออ บอกลา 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 ใช่ มึงเอาเย็กรถมาเย็กกูดิ ใช่จริง เอาเย็กรถเย็ก กูยกขึ้นไม่รอดอะ ยกขึ้นไม่รอดก็ถึงเอารถเย็กกำเปล่าแล้ว เอาเย็กรถมาเย็กกันดิ มึงมาอะไรเท่ง มีที่จำหมด เออ จริง ยกขึ้นรถดีๆ เห็นไหม บอกลาเห็นไหม ความมานะกูเห็นไหม กูปล้ำจนต้องตบเลย เห็นไหม หมอเลยเกณฑ์ให้กูเลยว่ากูต้องตบวันนาทีอาทีนึงแล้วนะ อันนี้ยังเซ่เลย กูปล้ำจนครบมึงเนี่ยเลย อะไรวะยังเซ่ก่อน ผมปล้ำจริง ปล้ำไม่ต้องนี่ โอ้ กูไม่ออก พี่เท่งขยับมานี่หน่อย ผมอยากจะถามว่าทำไมพี่เท่งไม่ซื้อข้าว แล้วซื้อมาไซอะ เนี่ยไอ้เปรตนู้บ้าแล้ว มึงอีบ้ากับเรา ด่าใครพี่เท่ง ด่ามึงอะไร เมียมึงคอยแม่เออ ปลาหนูก็คอย ปลาไม่กินข้าว มึงไม่ยอมไป มานั่งหนุกนั่งเปรตอยู่ไอ้อุบาทว์นี่มันโตไปได้อะ ไปไหนเลยครับ ไปกินข้าวที่บ้านไป ผมไม่ไปกับคุณ ผมไม่บ้ากับเท่งหรอก ตอนนี้กูบ้าเนี่ย นี่กูบ้าแล้ว บ้าแล้วกู โอ้ เย็ดแม่กูบ้าแล้ว ด่าพี่เท่ง ไอ้เหี้ย โอ้ นี่มึงถีบกูแล้วเนาะ ก็พี่เท่งบ้านี่ด่าผมทำไมอะ ผมบอกให้ซื้อข้าวก็ไม่ซื้อ ผมบอกแล้วผมหิวอยู่เนี่ย อ๋อ ได้รู้ไป มึงเล่นปานนี้กันแล้วน้องกับพี่มึง โอ้ ยกมือยกไม้นะ ได้รู้ไป ได้รู้ไป <laughs> ใครเยอะถูกถีบไปเย้ย ใช่ ไม่รู้ใครถูกถีบ เดี๋ยวนู้นกุบยาผ่านไปทางกันเด้อ ไม่จากผ่านอยู่เด้อ มันถูกถีบหรือแต่เรา ว่าว่าองเอยจะโหงเอย ไม่รู้ใครถูกถีบ จมตีนมึงเอ๋ยจึงจมตีน มันยืนบ้าๆ อยู่ที่ตรงนั้น ไอ้บองหลา ไปควัน ควันมันเสียงให้ตาย มันชื่อว่านายเท่งเขากันเองแท้ มันถูกถีบตั้งแก่ มันไม่อายเอิงเอย เพื่อนรักพักอยู่ตรงนี้ มันถูกถีบกี่ทีจึงตาย เฮจาย เฮจาย ชา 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 ทำไมพี่เท่ง ไล่ทีมาดิ เราว่าถีบเอา ถีบเอาเถอะนาน นาน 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 มันต้องตรงที่เดียว ผมเห็นอยู่แล้วแล้วครับ ครับ จะตีแม่หม้อ เอาเลยใช้ไปดาวหม้อ แล่ปิดไป แล่ว่ากูต้องถีบวันหนึ่งห้าที ห้าที แม่นี่ผมเซ่ที่แปด แล้วไม่ดี ผมกำไร โอ้โห จริง วันนี้กำไรเลย กำไรเลย โอ้ ตุ้นว่าขี้หมาทั้งหัวเลยกันนะ ย่ำเหรออาจารย์ ตอบรู้ต่อเรื่องก็ทำอย่างตกที่เบา พี่ทองคิดดูสิครับว่าพี่เท่งบ้าแล้วยังบ้าแท้เลยก็ไม่ต้องห่วง ของนี้แน่นอนไอ้เท่งโตครูหมอโนรา อ๋อ นั่นเหรอครับ นี่ถ้าว่าน้องไอ้นี่ต้องบนเลยก็แกรับโนราเขียนมารำ อ๋อ โนราหนูเขียนเนอะ มานาน้องน้อง เอาแล้วไอ้เพลงอันนี้ อ๋อ โนราหนูเขียน เขียนดี มานาเจ้าเออ นี่มานาน้อง ไม่รู้ร้อง น้องมาโอ้เพลงร้อง โอ้ โดม รำแล้วหนอตาแปลกแปลก โอ้ โดม แปลกแล้วหนอตาแปลกแปลก รำเพลงแขกแล้วมารำเพลงไทย โอ้โห โอ้โห ผมตามพี่เท่งไปก่อน พี่ทองจัดการทางนี้ รำแล้วที่น้องได้ให้บ่าวพอใจ เออ ละเออ นี่ให้บ่าวพอ เดี๋ยวกูทนไม่ติดแล้ว ทำแล้วที่ลาทำให้บ่าวพอใจ อ๋อ โด มันมึงดันแค่ไหน กูไปอมแต่ไหนอ่านดู มึงหาแต่กูยำนี่ รำแล้วหนอ นี่ให้บ่าวพอใจ ปิดจ้าไหม น้องเจ้าเออเรียงหมอ ทำเลยที่น้องในน้องก้าวมานั่ง หนังอีแม่มึงเลยช่วยเลยตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวใจห้าห้องปักดินติดอยู่แล้ววันนี้ บ้าแล้ว ช่วยตี คือแม่เอ้ย เอ็งดูหนูเขียนกู เดี๋ยวมันปักดินติดอยู่ได้ตกกันเลย ให้นานๆ ต่อรำบ่ได้ใส่ลูกปัด ว่าเหมือนไก่ เหมือนไก่ชน นี่แม่ นี่แม่ เป็นนั่นแหละโนรานั้น ดีจ้า ดูครูหมอโนรา เทไอ้เท่งบ้าแล้วก็ให้ครับ ข้าพเจ้านายยอดทองจะขอร้อง ขอบนว่าให้เท่งหาย เท่งหายแล้ว ตายแล้วทองคอยรับโนราหนูเขียนมารำไว้ วันนี้เป็นเพียงแต่ว่าอีแทงเข้เลยก่อน ไม่เข้อีแทง โนราทองตัดสินใจแทงผึ้งกาแทน อ๋อ ให้เข้แล้ว เจ็ดแม่มแทงผึ้งกาเลยเข้มันน่ายากแล้ว หลับแล้วน้องเออ มาน้องเออ หลับงอก หลับงอก ทำแล้วน้องเออ นี่มาทำหลับงอก มือหยิบจอก มาหยิบจอกสุรา แต่พอหลับเสร็จนี่มาใส่ปลายปา หลับเสร็จน้องเออ ใส่ปลายปา ปาไปกากายจ้าละวาละ เอ้ย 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 ว่าน้าหนังเอ้ย โนราออกแล้ว นอนแล้วตาน้องจ้าละวา วันไหนละน้อง วันนรก ควันตองอะไรกันนั่น ร้อยจริงโนรานี่วะ รำตะคืนอยู่แข่งกับหนูเขียนนี่ แลแต่กูนวล หนูเขียนหนากูได้เบอร์ดอยอะมึงแล แลกูให้ยายเลยตายเลย ไม่ได้ ไม่ได้ กูทำกระต่ายชมจันทร์มึงเลยนะ ทำแล้วน้องเอ้ย นี่กระต่ายชมจันทร์ แล้วรำไปแล้วแต่เช้าเอ้ย ไม่ใช่ บอกละ ใช่ บอกให้เจ้างานเอาชาติมาพื้นที่ เดี๋ยวใช่แล้ว ขี้แตกแล้ว จะรำแบบขี้แตก กูเต้นนัดแรงเลย เดี๋ยวชาติมาทำไรเพิ่งโนราลงคลอง บัดซี่จังเสียเลย เดี๋ยวก้าวที่จะกรีดป้ายาวนี้ออกยากจังเสีย บอกละ ใช่ วันไหนจุมโพยเพแล้ว แล้วก็ไปล้างจะไป กูไม่โดนนั่นเลย มึงเห็นเลย ก็ไปล้างไอ้คลองนู่นไปนะ ถอยหลังไปนะ ถอยหลังน้องเออ เข้าคลอง เข้าคลองน้องเออ นี่ก็ลงมาล้าง หลบมารำ หาไม่ปักรำแล้ว เอากันนะ อีรำเลย หนูขี้ใส่ปลายาวก็ได้อุบาทว์